สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง พี่น้องป้องปายค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งทะเลนาข้าวเด้อพี่น้อง ในรอบหลายปีนะคะ แม่น 4 ปี 5 ปีแล้ว 3-4 ปีบ่ หลายๆ ปีแล้วนะคะ อันนี้น้ำกำลังสิขึ้นเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง บ่แม่นว่า นี่กำลังขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ยายด่อนยืนอยู่ถนน บนถนน ถนน พุ้นน่ะ หม่องพุ้น หม่องคนหลายๆ พุ้นนั่น นั่นคือมันล้นแล้วพี่น้อง จะพาพี่น้องไปย่างเบิ่ง อันนี้ที่เพิ่นกำลังถางป่า กำลังเฮ็ดหม่องยกยอ ปลาหลายๆ ยกยอ อันเพิ่นฮอดปลา อันมันแปลซาปลาสลิดแหม ปลาสลิดนำบักหลาย พาพี่น้องไปเบิ่งหม่องอันน้ำหลายๆ ฝั่งนี้มันจะเป็นนาลุ่มนะพี่น้อง ตีนบ้านเนี่ยพี่น้อง ตีนบ้าน อันนี้คือถนนที่จะไปหมู่บ้านปากห้วยฝาง ไปบ้านปากห้วยฝาง เห็นบ่ งาม วิวสวยมาก บ้านยายดอนเองจ้ะ ด้านหลังจะเป็นบ้านยายดอนนะคะ ค่ำแล้วค่ะ อันนี้เวลาค่ำมาก ค่ำแล้ว อันนี้จะเป็นไปอีกหมู่บ้านหนึ่งจากบ้านยายดอนเนี่ย หลังจากบ้านยายดอนจะเป็นโค้งบ้านหลังสุดท้ายเนาะ ของนี่ พอผ่านไปอีกหมู่บ้านหนึ่งก็เป็นหมู่บ้านปากห้วยฝาง มันก็จะเป็นภูเวียงเนี่ย ฝั่งเป็นเขตนี่ เป็นเขตที่พี่น้องเห็นนี่เป็นเขตภูเวียงนะคะ เป็นฝั่งหนึ่งของเขตภูเวียง นี่ หม่องนี้เป็นนาลุ่ม มันจะเยอะมากพี่น้อง ซุปีนี้ท่วมเพราะถนน ทุกๆ ปีนี่จะ 5-6 ปีขึ้นหลังแต่ก่อนนี่จะเหลียวบ่เห็นถนน จะบ่เห็นเลยค่ะ อันนี้เพิ่นจะทางสัญจรมาเยอะมาก เหลียวบ่เห็น ทะเลนาข้าว ไกล ถ้าย้อนกลับไปด้านนี้จะเป็นบ้านยายดอนพู้นเนี่ยบ่พี่น้อง มองไฟรถมาพู้นน่ะ จะไกลนั่นแหละ อันนั้นคือบ้านตรงที่บ้านยายดอนอยู่นะคะ เพิ่นยกสะดุ้ง เดี๋ยวดึกๆ จักหน่อยสิพามาเบิ่งอีกคลิปต่อไปนะคะ เพิ่นสิยกสะดุ้ง ถัดไปจะเป็น เพิ่นจะมายกยอยกสะดุ้ง
โอ้ย เบิ่งผู้สาว เบิ่งแต่คนกอด
เป็นทะเลนาข้าว พี่น้อง พาพวกพี่น้องเบิ่งวิวภูเขา อันนี้เป็นภูเวียงเด้อ ภูเวียง อำเภอภูเวียงอ่ะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นอำเภอภูเวียงนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นอำเภอสีชมพูนะคะ บ้านที่ยายดอนอยู่นี่ น้ำมาก็ดีอย่างหนึ่ง ว่าแต่อย่าท่วมบ้านท่วมเฮือนพี่น้อง ให้มัน ถ้าฝนหยุดตกเนาะ ถ้าฝนหยุดตกก็สิประมาณมื้อ 3-4 มื้อมันก็สิลดลงนะคะ 3 มื้อ 4 มื้อก็จะลดลง โอ้ย ผู้บ่าวน้อยมาล้างรถ ถ้าถามว่าคันน้ำบ่มาก <laughs> น้ำบ่มาก คนสิหลายบ่ ก็บ่ปานใดพี่น้อง ก็แต่ว่าคนสัญจรธรรมดา เพราะว่าบ้านหมู่บ้านถัดไปนี่จะห่างจากอำเภอตลาดประมาณ 1 กิโลกว่าๆ ได้ เกือบ 2 โลได้นะ แต่พี่น้องเพิ่นก็จะมาสัญจรมา รถที่กำลังสัญจรไปด้านหน้านี่เป็นหมู่บ้านปางไฟฝาง ไปอีกจะเป็นหลายหมู่บ้าน แล้วก็จะมีทางลัดอ้อมภูเวียงเข้าไป ไปเขตอำเภอภูเวียงเนาะ มันมีทางลัดอ้อมเข้าไป บ่กล้าย่างไปใกล้พี่น้อง ย้านโทรศัพท์ตกน้ำ อันนี้ค่ำ เริ่มจะค่ำแล้วนะคะ ค่ำผสมมาพาควร ปีนี้ข้าวก็ถือว่างามเด้อพี่น้อง อันนี้ท่วมข้าวเบิดเลยนี่พี่น้อง ยายดอนอยู่นี่เพิ่นก็เห็นท่วมข้าวเบิด นะ มันเริ่มขึ้นเรื่อยๆ เด้อจ้ะ นี่เริ่มขึ้นเรื่อยๆ บ่แม่นว่าลดลงเด้อ อุ้ย อันนี้เกือบตกหลุม อันนี้เกือบตกหลุม เกือบโทรศัพท์หลุดนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ บรรยากาศของอีสานบ้านเฮาของหน้าน้ำ หน้าน้ำหลากเนาะ ภาษากลางเรียกว่าหน้าน้ำหลาก บ่ขึ้นนะครับ เมื่อตอนกลางวันเนี่ยบ่ขึ้น บ่หลายปานนี้เด้อน้ำ ตอนนี้ถือว่าขึ้นแล้ว หลบรถจักหน่อยก่อนพี่น้อง <laughs> อันนี้รถแม่ค้านะคะ แม่ค้า เพราะบ้านปางไฟฝางนี่ส่วนมาก เพราะส่วนมากนี่บ้านยายดอนนี่จะแม่ค้าหลาย เพราะอยู่ใกล้ตลาดนะคะ ส่วนมากจะอันนี้ สันภูงามบ่พี่น้อง บรรยากาศดีคักบ่ บรรยากาศดีเนาะนะคะ อีกค่ำอีกจักหน่อย มื้อนี้สิพาไต่หม้อแบตนะคะ EP ต่อไปสิพาพี่น้องไปเบิ่ง คลิปต่อไปสิพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นยกยอ มันฟาก มันยกยอ ถัดจาก แป๊บหนึ่ง ลายตาบ่ เนี่ย ทางเส้นนี้ไปนะ มันก็จะเป็นหัวสะพานเนาะ เห็นหลังคาบ้านสีแดงไหม ตรงนั้นมันจะเป็นหัวสะพานเนาะ เป็นสะพานข้ามห้วยทรายขาวนะคะ ตอนนี้น้ำมาก คนกำลังมายกยอหลายนะคะ เอา โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ พี่น้องอย่าลืมกดซับสไครบ์นะคะ กดติดตามช่องยูทูบของยายด่อนไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องมารับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาไปเบิ่งวิธีการยกยอ รถติดค่ะ รถคือติด หลบรถก่อน โอ้ เพิ่นเลาะรถให้กัน เลาะให้กันมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ลาพี่ลาน้องแค่นี้ก่อนนะคะ ได้ยินแต่เสียงยายด่อนเนาะ ได้ยินแต่เสียง ไม่ได้ยิน ไม่ได้เห็นหน้าคนพูดเลย แม่นบ่พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า